สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ น้ำซิ่งครับผมบู พามาดูเจ้ายักษ์เขียวครับ วิ่งหินลูกรังครับเพิ่งมาถึง โอ้ไปเสียบอย จวดจวด ตามไปด้วยทอทงครับ อู้ อู้ลูกรังจะหมดแล้วแม่ตรงนี้ไหม ลูกรังตรงนี้จะหมดแล้วครับ นี่ วันที่สองการทำงานขุดงานวิ่งลูกรังครับ ของเจ้ายักษ์เขียว นี่ หลังจากกินข้าวเสร็จครับลุยเลย นี่ครับจะหมดแล้วลูกหลังตรงนี้ก็จะย้ายไปขุดฝั่งนู้นครับ อู้เจอป่นแบบนี้รถไถก็ไม่ค่อย อ่าเจอก้อนใหญ่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมก็ไปช่วยพี่เหล่าได้เลยพี่น้อง เรามานี่ก็มาถ่ายคลิปด้วยก็มาช่วยด้วยนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่า อ่าให้ผมมาอยู่กับโทนหนึ่งนะแต่ผมก็บอกว่า งานที่บ้านผมเยอะครับแต่มีช่วงนี้แหละไม่ค่อยได้ออกอ่าไปซื้อของครับ จะมีออกไปซื้อของอีกเนี่ย มันไม่ค่อยมีเวลาแบบอันนี้ไงเราก็กลัวถ้ามาอยู่ปุ๊บใช่ไหม เออก็กลัวยานจะเสียงานเสียการอะไรประมาณนี้แหละ เอาเราเอาแบบว่าเออเรามาอยู่แบบนี้เนาะ เราก็มาถ่ายทีมงานแล้วก็ เราก็ช่วยเอาดีกว่า นะครับมันถ้าผมมาอยู่แบบถาวรแบบเนี้ยมันผมอยู่ไม่ได้ไง เพราะทุธุระทางบ้านก็พอจะเยอะพอสมควรครับ พอเราต้องออกไปซื้อของออกไปอะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยเหมือนว่าผมมากับพี่ตินสองวันนี้ใช่ไหมอ่า พี่ตินกว่าจะกลับก็เย็น ก็ผมถ่ายคลิปเสร็จก็ไปช่วย พี่เหลา ดันดินครับ ก็ช่วยช่วยกันครับ แต่มาอยู่นี่มันก็ไกลเนาะผมก็ต้องมากับพี่ตินเนาะ นี่แหละ เราอยู่แบบนี้เราถ่ายคลิปด้วยช่วยเขาทำงานด้วยแก้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าอาร์มครับ ไป ไปด้วยเดี๋ยวไปช่วยอาจารย์เหล่าครับไปด้วยวะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยอาจารย์เหล่าครับ เสตินสั่งการมาช่วยเราเด้อเด้อเราเอาไม่ทันแล้ว ฮะ
ไม่ทันดีแต่ไม่มันถอยเทไงหัวไม่ต้องรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ ดีแต่ถอยเทอ่ะ
เรา เรามาเราก็มาช่วยนะ
แต่ตอนนี้ต้องรอรถไถ
ใช่ไหม อืม นี่ครับเรามาก็ เอฟ ซี ก็บอกไว้ผมมาอยู่อยู่ เข้ากระโทนหนึ่งเลยเรามาอยู่แบบนี้ไม่ได้ไง ใช่ปะล่ะ
อยู่ได้หมดเลย
ฮะ
อยู่แบบนี้
ไม่ถ้ามานอนแบบนี้มันไม่ได้
มาแบบนี้
เพราะถ้าบางทีเอาบางวันก็ถ้าเราไปซื้อของเราก็ต้องขาดงานแล้วใช่ปะล่ะ เราต้องขาดงานเพราะธุระทางบ้านมันก็เยอะไง เราสู้แบบนี้ดีกว่าใช่ปะล่ะ
อยู่ประจำไม่ได้
เออมันมาอยู่ประจำไม่ได้
เรามีของไปซื้อตอนเช้า
ใช่เราต้องตื่นตั้งแต่ตีสอง มาโอ้ตั้งแต่มีแต่นี่บีบอย่างเดียวเลยนะ บุงกีนี่ฮอตเหลียวมองไม่เห็นเลยแล้วเพิ่นเลย
ดังดีกว่าหัวหน้าโจยอีก
ใช่ไหม
เออแต่ดังดีกว่าหัวหน้าโจยอีก
เรามาอยู่ประจำแบบนี้ไม่ได้ครับผม มันมาแบบว่าช่วงจังหวะผมมาถ่ายผมก็ ถ้าจะวันไหนผมไม่ได้ไปไหนผมก็มาอยู่ทั้งวันผมก็ช่วย นั่นแหละตามนั้นครับ เอฟ ซี ก็ถามผมมาเยอะมาก พี่ตินทำคลิปลงช่องเดียวเนี่ย นี่แหละเราเอาแบบว่าเรามาไปอยู่ประจำไม่ได้ใช่ไหมเรามาถ่ายทีมงานเขาเราก็ มาถึงปุ๊บอ่ะพี่ตินบอกให้ไปช่วยดันเราก็ไปช่วยนะ เราก็ช่วยดันช่วยอะไรอย่างนี้แหละ วันไหนเราพูดถึงว่าถ้าเรามาไปอยู่ประจำปุ๊บวันไหนเรามีงานที่บ้านติดต่อกันสามสี่วันนะใช่ไหมมันก็เสียงาน
พี่เหลานี่ถ้าไม่บอกแกแกอาจเกมไม่ขาดแล้วถ้าเจอทาง
อืม
ตันอีก
อืมอู้ใครมาเทวเนาะ น่าจะเป็นทีมงานเจที่เอ่อเรา
นี่แหละหลวงนี่แหละ
ใช่ไหม
เออต้องนี่แหละพวกสิบล้อเนี่ยคิดว่านะ
อืม
ถ้าเป็นงานเที่ยวเรียบร้อยเพราะตรงนั้นเขาขุดหลวงไม่ใช่เหรอ
อู้เยอะดิ ใช่
เออต้องนี่เลย
นี่เราย้ายมาขุดตรงนี้ป่ะ
เห็นว่างั้นนะเห็นเขาบอกว่าตรงเนี้ยสบายพี่ชู
ใช่ไหม
สูงกว่ารถอีกเนาะ
รถไถเอ้ยรถไมคโครก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำมันเท่าไหร่ด้วย เนาะถ้าขี่หลังเสือสบายเลย
ตักโยนตักโยนเลย
อืมมันไม่ค่อยแบบยกขึ้นสูง ไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยเราหน่อยครับได้ข่าวว่าเอาไม่ทันครับ มาจากอู่ชายใหญ่นะ ดีหน่อยว่าทางมันมีหลบกันได้เนาะ
โอ้ย
โอ้ถ้าเป็นทางสวนเว้ย
แซงกันยับอะทางเนี่ย
ใช่ไหม
เออออกได้ทุกซอยเลยแถวนี้
ว่า
เออ
ทะลุกันหมดเลย
อยู่ไปแซงทีเดียวสี่คัน
<laughs>
มีคนว่า นี่เหรอมาปกติ เห็น ใครว่าพี่ต้อมโผล่มาก่อนเอ๊ะมันต้องมาได้เลยว่าตามเลย
ใช่ไหม
รอบหลังมาตามเลย ตามรอยมาเลยออกแว่งได้ทุกซอยสี่แยกนี้ก็ออกได้
เออ
แต่ไม่ได้น็อกกันน็อกไม่ได้วะติดสองคัน
อืม
ติดพี่ดาดพี่ต้อม
<laughs> พี่กับน้องบล็อกกันไว้เนาะ
เออบล็อกกันมา
<laughs>
แซงไม่ได้อะที่เหลือแซงแม่งหมดอ่ะ อันนี้ไอ้ธงก็แซงคืนเลยเนี่ย
ใช่ไหม เพิ่งไปดู เอส เจ็ดร้อยมาครับ เซตินบอกว่าให้ผมไปทำบอสสามไว้เนี่ย พุ่นแล้วพุ่นนะเชียร์ออกหัวรากอะ
แกวางแผนจะใช้เอง
<laughs> เช้านี้ก็เอาวาเลนไทน์ไปส่งอยู่ บ้านตะจง
ไปได้ ถ้าเราไม่ติด ก็ดูเก็บไปแล้วมีแต่แบบ เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ไปไม่ได้
อันนี้มันจะทะลุแล้วล่ะ
แล้ว
บอก
ไอ้ธงบอกนี่ ติดตลอดคือว่า
มาอยู่นี่สองวันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามาอยู่นี่กี่วันครับ ถ้าถ้ามันเร็วถ้าฝนไม่ตกนะประมาณสี่วันห้าวัน เนาะ
มันอยู่ที่เหมือนเดิม อยู่ที่หน้าทางรถไถด้วย
อืม
อันนี้อันที่เทเนี่ย แป๊บเดียวได้สิบเที่ยวนี่เร็วนะ
ใช่ไหม
หกร้อยไม่ต้องรอรถไถอ่ะ
อืม
เพราะมันถอยเทมีที่กลับรถถอยเทถอยเท
อืม
เมื่อเช้าก็รอกันอยู่
อืม
มาเจอทางแคบไอ้ตรง โค้งนู่นน่ะ
บอ
รถไถไม่มีที่หลบอ่ะต้นถอยยาวอ่ะรถไถ
อืม
กว่าจะได้เออ พอพ้นโค้งปุ๊บโล่งเลยถอยเทเลย
ใช่ไหม ไปครับเดี๋ยวผมไปช่วยพี่เราไปเจอกันหน้างานครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ